โอ้โหท่าเดียวกูเลย เดี๋ยว มาเลย โอ้โหมีท่าโจมตีไกลด้วยนะครับ โอ้ มาเลย มาเลย เตรียมอยู่ ยังก่อนน้องโอ้โห เอาไปหนึ่งดอกเอาไปหนึ่งดอกน้อง มาเลย มาเลย พ่อลูกแขวนทรายเรียบร้อย